เต้ารับในบ้านของท่านเดินสายไว้ถูกต้องหรือไม่ อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่เต้ารับเดินสายไว้ไม่ถูกต้อง เป็นยังไงวันนี้เราจะมาดูกันครับ เราจะมาดูเต้ารับในห้องครัวและห้องซักล้างก่อนเลยนะครับ เพราะว่าในห้องครัวห้องซักล้างเนี่ยจะมีความชื้นสูง มีน้ำและพื้นก็จะมีมีโอกาสชื้นแฉะได้นะครับ เรามาดูกันว่า ที่ห้องครัวเนี่ย เต้ารับเป็นยังไง ครับ โดยการใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับ อุปกรณ์ตัวนี้ เป็น ปลั๊ก Easy Check นะครับ ก็เสียบเข้าไปตรงๆ เสียบเข้าไปตรงๆเลยครับ เสียบเข้าไปตรงๆ ก็อันนี้มันอยู่ในท่าตะแคงนะครับ เรามาดูกัน ครับ แรงดันอ่านได้ สองร้อยสามสิบสี่ โวลต์นะครับ ก็อันนี้เป็นแรงดัน สองร้อยยี่สิบ เป็นไฟตามบ้านนะครับ เป็นไฟบ้านก็แรงดัน สองร้อยยี่สิบ อ่านได้จริงๆก็คือ สองร้อยสามสิบสี่ นะครับ ตรงนี้มีจุดแดงอยู่จุดเดียว นะครับ ถ้าเป็นสองจุดนี้ก็คือปกติ นะครับ ขาวแดงขาวก็คือสายนิวตันไม่ได้ต่อทีนี้ถ้าเป็นแดงอยู่จุดเดียวตรงนี้คืออะไรครับ เราก็มาดูตรงนี้ครับ แดงอยู่จุดเดียวก็คือ ตรงนี้ครับรายการนี้เลย รายการนี้ครับ สายกราวไม่ได้ต่อนะครับ แสดงว่าเต้ารับตัวนี้ สายกราวไม่ได้ต่อนะครับ แดงอยู่จุดเดียว เดี๋ยวเรามาอ่านดูตรงหน้านี้นะครับ
สำหรับเต้ารับที่ถูกต้อง แอล อี ดี จะต้องติดสองดวงเรียงกัน
สำหรับท่านที่สนใจอุปกรณ์ตัวนี้ ก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ราคาไม่แพง ราคาไม่เกิน ห้าร้อย บาท ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ลองทักมาครับ
ถ้าท่านชอบใจในคลิปนี้ กรุณาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วยนะครับ
สำหรับท่านที่เล่น TikTok สามารถค้นหาโปรไฟล์ได้นะครับ ตามที่ได้วงไว้นะครับ